เป็นอะไรลูก โมจิ ไม่อยากกินข้าวเหรอ มาม่าผสมน้ำมันแซลมอน ผสมทุกอย่างไว้ให้ในเนี้ย จนมันแห้งไปหมดแล้วอะ หนูก็ไม่กินเลยเหรอลูก หื เมิน เมิน เมินด้วย กินหน่อย กินหน่อยคำหนึ่ง จิครับ จิกินข้าวหน่อย ท้องร้องแล้วน่ะ ฮะ ท้องร้องแล้วนะ ท้องร้องแล้วนะ นั่น ท้องร้องแล้วนั่นน่ะ ได้ยินเสียงไหมทุกคน พี่โมท้องร้องแต่พี่โมไม่กินข้าวอ่ะ